ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่ง
เมื่อเรา ตั้ง Google Map เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินทางเลยนะครับอันนี้คือมาจากเชียงใหม่นะครับใช้ถนน เชียงใหม่ ลำพูนนะครับถนนสายที่สิบเอ็ด มาปุ๊บเนี่ยเราไอตตอนนี้มันมันถึงที่เลี้ยวแล้วนะครับเราก็เลี้ยว เลี้ยวมันจะมีให้เลี้ยวขวานะครับแล้วก็มาตามถนนอพอเราเลี้ยวขวาเราก็เข้ามาเลยครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วช่วงนี้ถนนไม่ค่อยดีพอเรา มาแล้วเราจะเจอแยกอย่างนี้นะครับสี่แยกเราก็เบี่ยงซ้าย
เลี้ยวซ้าย
มาตาม Google Map นะครับย้ำนะครับมาตาม Google Map เราก็เลี้ยวซ้ายไปเลยนะครับ คือถ้าเกิดว่าใครที่มาจากตัวเมืองเชียงใหม่เงี้ย มาตาม
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่หมู่สาม
ทางรถไฟได้เลยนะครับอันนี้คือเข้าสู่
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ถนนตามทางรถไฟแล้วนะครับคือท่าน ถ้ามาจากเชียงใหม่ก็มาตามทางรถไฟได้เลย มันก็จะไปโน่นแหละครับมันจะไปโผล่ทะลุโน่นเลยอันนี้พอมาถึงตรงนี้นะครับมันจะมีแยกใช่ไหมครับแยกตรงเนี้ยมัน Google ก็จะบอกให้เราเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้ว เลี้ยวขวาตรงเนี้ยนะครับมันจะเป็นแยกสถานีรถไฟ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสันป่ายาง
จังหวัดลำพูนนะครับ เราก็ตรงไป นะครับเราก็ตรงไป เราก็ตรงไปแล้วทีนี้เนี่ยพอตรงไปปุ๊บเนี่ยสักประมาณสัก สองร้อยเมตรเราจะมีให้เลี้ยวซ้ายนะครับมันจะบอกว่าให้เลี้ยวซ้าย อ่า Google นะบอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับ Google Map เราก็เลี้ยวซ้ายนะเนี่ยซอยเนี่ยนะครับท่านผู้ชม ซอยเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้าไปทะลุโน่นเลยทะลุถนน ถนน หน้าวัดเลยนะครับเนี่ย ทะลุทะลุหน้าวัดสันป่ายางหลวงแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงไปตามเส้นทางมันจะแคบหน่อยนะครับ
ขับต่อไปบนซอยสันป่ายางอีกหนึ่งกิโลเมตร
พอมาตามถนนเนี่ย เราจะเจอแยกใช่ไหมครับเจอแยกสี่แยกเนี่ยมันจะไม่มีไฟเขียวไฟแดงนะครับเพราะนั้นเราก็หาที่จอดได้เลยสามารถจอดได้เพราะว่าวัดอยู่ทางขวามือเห็นไหมครับขวามือคือวัดสันป่ายางหลวง โอ้รถเยอะนะครับเราก็จะหาจอดได้เลยบริเวณรอบๆวัดนะครับแต่ว่าผมจะมาจอด
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ห่างไปอีกนิดนึงนี่นะครับตรงนี้ผมจะมาจอดตรงนี้บริเวณตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้สามารถจอดรถได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยผมรถผมก็จอด มาประมาณเก้าโมงกว่านะครับ เราก็หาที่เหมาะๆจอดได้เลยนะครับ จอดนี้ก็เดินไปนิดเดียว จอดตรงนี้ นะครับนี่เราก็เดินไป เดินไป แล้วก็จะมี จอดรถเนี่ย ระวังอย่าจอดขาวแดงนะครับ เขาไม่ให้จอด แต่ที่ไม่ขาวแดงนะจอดได้เลยนะครับจอดได้เลยหน้าวัด ตรงไปหน้าวัดตรงหน้าวัดนี่ก็มีจอดถ้าเราไปก่อนนะครับถ้าเราจอดไม่ได้เราก็เวียนไปนะครับเราก็เวียนไป นี่หน้าวัดจะเขียนไว้อย่างนี้นะครับ นี่คือบริเวณหน้าวัด นะครับ บริเวณหน้าวัดเราก็สามารถจอดรถได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับ ให้ถอดรองเท้าด้วย เวลาเข้าไปข้างในให้ถอดรองเท้านะครับ เขาจะมีป้ายบอกไว้ ให้กรุณาถอดรองเท้า เราก็ถอดรองเท้าไว้ ตามที่ที่เหมาะสม ก็ไปนมัสการนะครับ แล้วก็ไป นี่ข้างในมีแต่คนเข้าไปนะครับ เราก็จะ หาที่เหมาะๆนะครับ ในการ นั่งนะครับ นี่คือจุดหมายปลายทางของท่านแล้วนะครับ ใครที่มา วัดสันป่ายางหลวงก็แนะนำให้ตั้ง Google มาได้เลยนะครับ มาตามทาง Google ไม่หลงนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ